สามสิบหก ปี เจ็ด เดือนนะครับผมเริ่มงานเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าสามสอง สิ่งที่ผมได้มากที่สุดหัวหน้าทุกคนมีดีทุกคนนะเขาตั้งใจที่จะสอนเราให้เราเป็นคนดีเป็นคนเก่งผมก็ภูมิใจในตัวผมนะครับ การที่ผมไปพูดคุยที่ไหนหรือคุยกับใครผมคุยได้อย่างเต็มที่ว่า TISCO เรานะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับทั้งในรูปแบบการบริหารงานต่างๆทั้งตัวพนักงานเองนะครับตัวพวกเราเองก็มีการเปลี่ยนแปลงในวิธีการทำงานที่ชัดเจนทำให้บริษัทเราตอนนี้ มีการพัฒนาขึ้นมากนะครับแล้วก็ไม่อายใคร